สำหรับคลิปนี้นะคะ อันจะพามาดูวิธีการแก้เอวกางเกงนะคะ ใครที่ซื้อกางเกงมาแล้วเนี่ยช่วงสะโพกพอดีแต่ว่าเอวหลวมนะคะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีการแก้ไขมาให้ดูค่ะในแบบฉบับของช่างเลยนะ ถ้าเกิดว่าทำตามอันไปนะคะ ก็สามารถแก้ไขเอวได้เหมือนที่ช่างเขาทำเลยนะคะ คือก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องวัดที่รอบเอวของเราก่อนเนาะ พอใส่ค่ะแล้วก็จับเลยว่าความกว้างของเอวค่ะ ที่เราจะเก็บเข้าเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อย่างตัวนี้นะคะ อันก็ได้ขีดเอาไว้แล้วนี่นะคะ มันจะมีรอยช็อคอยู่ อันไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวอันค่ะจะวัดเลย นี่นะคะ เอวที่เราจะเก็บเข้านะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ 4 นิ้ว ก่อนที่เราจะมาเก็บค่ะ เราก็ต้องดูแพทเทิร์นเดิมนะคะ ของกางเกงก่อนว่าเราเนี่ยค่ะจะเก็บจากตรงไหนได้บ้าง อย่างตัวนี้นะคะก็คือเป็นกางเกงที่มีกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงแบบนี้ค่ะ อันไม่แนะนำให้แก้ในส่วนที่จะต้องเก็บสะโพกเข้าด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเก็บจากด้านข้างแบบนี้ค่ะ มันจะไปกระทบกับกระเป๋าข้าง ก็ไม่สามารถที่จะเก็บเข้าได้เนาะ ถ้าเกิดว่าจะเก็บค่ะ ก็ให้เก็บจากด้านหลัง ถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงที่มีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีกระเป๋าด้านข้างก็สามารถเก็บจากด้านข้างเนี่ยได้เลย อย่างตัวนี้เนี่ยในการเก็บของอันนะคะ อันก็จะเลือกเก็บจากในส่วนของตรงขอบเอวตรงนี้ค่ะ เข้าไป ในส่วนของสะโพกมันพอดีนะคะ อันจะไม่เก็บสะโพกลงไป แต่อันค่ะจะเลือกเก็บในส่วนตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรอยต่อของเอว ขอบเอวกับตัวกางเกงนะคะ จะเก็บตรงเกล็ดหลังตรงนี้ค่ะ เข้าไปเพื่อให้มันเล็กนะคะ ในส่วนของสะโพกก็จะไม่กระทบนะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าเราเนี่ยค่ะจะตัดในส่วนของด้านข้างนะ นี่ค่ะ อันนี้คือตะเข็บข้างใช่ไหมคะ มีกระเป๋าแล้วก็มีตะเข็บ เส้นที่อันขีดนะคะ ก็เป็นเส้นตรงที่มันตรงกับตะเข็บด้านข้างนะคะ ด้านบนเนี่ยขอบเอวเนี่ยไม่มีรอยต่อของผ้านะคะ ไม่มีตะเข็บข้าง ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอันค่ะจะใช้วิธีการผ่าเลยนะ ทั้งสองข้างคือทำเหมือนกัน นี่นะคะ อันก็จะผ่าด้านข้างสองฝั่งค่ะ ที่เป็นตะเข็บด้านข้างก็คือจะผ่าแล้วก็เก็บจากด้านข้างแบบนี้แทน เนื่องจากว่ากางเกงตัวนี้เนี่ยมีซิปหลังนะคะ แบบนี้ ซิปหลังอันจะไม่ยุ่งนะ อันจะเก็บจากด้านข้างแทน ที่เราวัดเอาไว้นะคะ ก็คืออยู่ที่ 4 นิ้วใช่ไหมคะ เก็บเข้า 4 นิ้วก็คือเฉลี่ยแบ่งครึ่งก็คือเก็บเข้าฝั่งละ 2 นิ้วเนาะ นี่ค่ะ ฝั่งละ 2 นิ้ว พอหลังจากที่เราพับทบแบบนี้ จาก 2 นิ้วก็จะเหลือข้างละนิ้วนะคะ ฝั่งละ 1 นิ้ว เพราะว่ามันจะต้องทบนะ โอเค อันนี้ค่ะ เส้นที่อันจำเป็นจะต้องขีดก่อน เนื่องจากว่าให้ขีดตรงนี้ค่ะ ขอบเอวเนี่ยให้ตรงกันกับตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตะเข็บด้านข้างให้มันตรงกันนะ พอหลังจากที่เราผ่าแล้วเนี่ยเส้นมันจะได้ตรงกันค่ะ โอเคนะ ก็พอหลังจากขีดแล้วเนี่ยก็ตัดได้เลยค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดไปแบบตรงๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดจะให้ชัวร์นะ จับพับทบก่อนแบบนี้ก็ดีค่ะ นี่นะ จับพับทบแล้วก็ให้ขอบเอวตรงนี้ค่ะ มันเท่ากัน มันตรงกันนะ แล้วก็ตัดเลย นี่นะคะ ตัดแล้ว จากนั้นค่ะ เพื่อนๆดูนะ คือขอบเอวเนี่ย อย่างตัวนี้นะคะ ขอบเอวเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็นชิ้นด้านนอกแบบนี้เนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็นชิ้นด้านในแบบนี้ ในการเย็บนะคะ อันจะไม่ได้ใช้วิธีการประกบแบบนี้ แล้วก็เย็บเลย แต่อันนะคะจะแก้จากแพทเทิร์นเดิม อย่างตัวนี้นะคะ แพทเทิร์นเขาเนี่ยก็จะมีชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังใช่ไหมคะ ในส่วนของขอบเอวนะ นี่ค่ะ สองฝั่งคือมีเหมือนกัน มีชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นใน เราก็จะเลาะตรงกลางนะคะออกก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆนะดูตามอันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอันจะอธิบายไปด้วย ตอนแรกๆอ่ะ ก็อาจจะงงแหละว่า เอ๊ะ ทำไม มันดูซับซ้อนอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราค่ะ ได้ทดลองทำไปแล้ว ได้ทำสักตัว2ตัวมันก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าเราจะเข้าใจแพทเทิร์นมากขึ้นนะ นี่นะคะ พอหลังจากที่เราออกมาเสร็จแล้วค่ะ ที่เขาค่ะเย็บกดเอาไว้เราก็ต้องเลาะออกนิดนึงด้วย นี่นะคะ รอยเย็บกด นี่ค่ะ เลาะออกมาแล้วก็เลาะส่วนที่เป็นรอยเย็บกดค่ะออกนิดหน่อย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เลาะออกมาค่ะ ระยะที่เราจะเลาะอยู่ที่แค่ไหนก็คือ อย่างที่บอกไปค่ะ เราอาจจะเก็บ ด้านข้างเข้าใช่ไหมคะ รวม2นิ้ว คือทบแล้วเนี่ย ทบแบบนี้ ทบแบ่งครึ่งแล้ว ก็คือมันจะเก็บฝั่งละ1นิ้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นน่ะ จุดที่เราเลาะออกมานะคะ ก็คือจะเลาะออกมาประมาณที่นิ้วกว่านะคะ พอเลาะออกมานิ้วกว่าเสร็จแล้วค่ะ ก็ส่วนที่เย็บกดไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ยมันจะมีส่วนที่รอยเย็บกดเนาะ เราก็ต้อง ดึงออกก่อน ดึงออกมานิดนึงค่ะ เลาะออกมานิดหน่อย นี่นะ นี่ค่ะ ก็เลาะออกมาเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ นี่ ฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นแบบนี้ ชิ้นนอกชิ้นใน ฝั่งขวาก็มีชิ้นนอกชิ้นในแบบนี้นะคะ อันนี้คือจากตะเข็บข้าง เพื่อนๆไม่งงเนาะ อันจะไปแบบช้าๆ แล้วก็อธิบายแบบซ้ำๆนะคะ เพราะตอนที่อันสอนนักเรียนนะก็มีหลายคนแบบจะงงนะ ยิ่งถ้าแบบเพื่อนๆนะดูผ่านคลิปอะค่ะ อันเชื่อว่าบางคนอาจจะตามไม่ค่อยทันนะคะ เดี๋ยวอันจะอธิบายแบบ ช้าๆ แล้วก็ไปพร้อมๆกันเนาะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม อันนี้คือตะเข็บด้านข้าง แล้วก็เป็นส่วนของขอบเอว ชิ้นนอก ส่วนนี้นะคะ 2ชิ้นซ้ายขวา ชิ้นใน ซ้ายขวานะคะ ก็ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะประกบแบบนี้นะคะ ชิ้นนอกประกบกับชิ้นนอก ชิ้นในประกบกับชิ้นในนะคะ ประกบแบบนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่ะจะต้องขีดวัดนะคะ 1 นิ้วที่เราค่ะได้ ได้วัดเอาไว้ในตอนแรกเนาะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดค่ะกะไว้ก่อน เราค่อยๆไปพร้อมๆกันนะคะ ใครที่เข้าใจแล้วก็ทนฟังนิดนึงค่ะ ถือว่าเป็นการทบทวนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจค่ะ อันอธิบายซ้ำๆแบบนี้ก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ นี่เลยค่ะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ อันนี้เป็นขอบเอวด้านบน พอหลังจากที่พับทบเสร็จแล้วอะคือเพื่อนๆต้องอย่าลืมว่าส่วนไหนเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะคะ อย่างตัวนี้คือในส่วนของด้านบน ด้านบนคือส่วนบนของขอบเอว ด้านล่างก็คือเป็นด้านล่างของขอบเอวนะคะ ที่มันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างขอบเอวกับกางเกงอะค่ะ อันนี้คือด้านล่าง นี่คือด้านบน เรานะคะก็จะวัดออกมาเลยค่ะ 1 นิ้ว นี่นะคะ ก็จะมีฝั่งด้านที่เป็นนิ้วเป็นตัวเลขห่างๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวเลขถี่ๆเป็นเซนเนาะ เราจะใช้ฝั่งที่เป็นนิ้วค่ะ เราก็จะวัดนะคะ เข้าไปเลย 1 นิ้วนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ 1 นิ้ว ในส่วนของด้านล่างอะค่ะ อันน่ะจะไม่ได้เก็บที่ 1 นิ้วเป๊ะนะคะ เราอะค่ะจะต้องให้มันเล็กกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้เก็บช่วงขอบเอวเราเก็บเข้า 1 นิ้วใช่ป่ะ ด้านล่างอะอันนะคะจะเก็บอยู่ที่1อยู่ที่ 0.7 นะคะ 0.7 นิ้ว เนี่ยค่ะ 0.7 ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ 1 นิ้วก็คือตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ค่ะ 0.7 จะอยู่เท่านี้ นี่นะคะ เหตุผลก็คือขอบเอวนะคะ เวลาที่เราใส่อะมันจะมีความ slope ของเอวใช่ไหมคะ เราก็คือจะต้องให้ด้านบนนะคะเป็นตัวเลขที่มากกว่านะคะ คือ 1 นิ้ว ด้านล่างก็คือแค่ 0.7 คือมันจะได้ slope ลงมาแบบเป็นส่วนของสะโพกนะคะ จะได้ slope เอวขึ้นไปเนาะ ถ้าเกิดว่าด้านบนกับด้านล่างเท่ากัน เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแบบกางเกงที่ด้านบนขอบเอวมันจะอ้า นั่นแหละ มันคือเหตุผลที่เขาว่าทำขอบเอวมามันเท่ากัน มันก็เลยจะออกมาเป็นสภาพนั้นนะ นี่ค่ะ พอเราค่ะขีดวัดเสร็จแล้ว เรานะคะก็เย็บเลยค่ะ เย็บจากด้านบนก่อนนะนี่นะคะ หลังจากเย็บเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะตัดนะคะ ส่วนนี้ออกไปเลย นี่ค่ะ ขอบเอวก็จะได้แบบนี้เห็นปะ นี่เลย อันนี้คือส่วนของขอบเอวด้านบน อันนี้คือขอบเอวด้านล่างนะคะ มันก็จะ slope เพราะว่าด้านบนนะเราเก็บเข้านะคะ 1 นิ้ว ด้านล่างก็คือ 0.7 มันก็คือจะ slope แบบนี้ ให้มันแบบเหลื่อมล้ำกันแค่นิดหน่อยก็ได้ค่ะ อันนี้คือขอบเอวด้านนอกนะคะ จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ด้านในค่ะ ทำเหมือนกัน ด้านนอกทำแบบไหน ด้านในคือทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ นี่ค่ะ ประกบแบบนี้เลย ใช้เข็มหมุดนะคะ กัดไว้ก่อน เข็มหมุดเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะ เพื่อนๆตอนแรกๆบางคนอาจจะยังใช้ไม่เป็นรู้สึกว่ารำคาญกับการที่มันมีเข็มอยู่แล้วมันจะทำให้เดินเส้นเย็บอะค่ะยาก ก็ฝึกใช้ให้ชินค่ะ ฝึกใช้ชินมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะทุกอย่างอะค่ะ ถ้าเกิดเราใช้ให้ มันเกิดประโยชน์มันก็จะช่วยเราแบบได้เยอะมากๆเลย นี่นะคะ ก็จับตรงกลางค่ะ ให้มันเท่ากันก่อน นี่นะคะ แบบนี้ นี่เนาะ แล้วก็จากนั้นค่ะ ขีดวัดก่อน ทำเหมือนกันกับขอบเอว ในส่วนที่เป็นด้านนอก คือวัดในส่วนของด้านบนค่ะ 1 นิ้ว วัดด้านล่างนะคะ อยู่ที่ 0.7 ค่ะ นี่เลย อันนี้ด้วยความที่อันนะคะชำนาญแล้วเนาะ อันนะคะก็จะไม่ได้ขีดเส้นแบบโยงเฉียงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวอันค่ะจะเย็บไปเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังเป็นมือใหม่อยู่ก็แนะนำให้ ขีดเฉียงก็ได้นะคะ เราจะได้เดินเส้นนะคะตรงนะ จากนั้นก็ตัดค่ะ ตัดส่วนเกินออกไปมันจะได้แบบไม่เป็นตะเข็บหนาๆนะคะ อยู่ด้านใน นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นปะ ขอบเอวค่ะ ด้านนอกด้านในนะคะ เย็บเสร็จแล้ว ต่อจากนั้นนะคะ ตรงนี้มันยังมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมเนี่ยค่ะ ยังมีช่องว่างอยู่ ให้เรานะคะ พลิกมาด้านในแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันแคบเนาะ ก็เลาะออกนิดหน่อยก็ได้ ด้านข้างนะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือขอบเอวด้านบนที่รอยต่อค่ะ ยังไม่ได้ถูกเย็บนะคะ ก็พลิกมาแบบนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะให้ แบตะเข็บนะคะ อันนี้เป็นรอยเดิมที่เราเย็บไว้ใช่ไหมคะ อันนี้คือส่วนของด้านนอก สังเกตยังไงคือด้านนอกนะคะ เขาจะมีการอัดผ้ากาวไว้ที่เป็นขอบเอวนะคะ เพื่อให้ขอบเอวมันหนา มันแข็งนะคะ มันจะได้อยู่ทรงด้านในนะคะ ที่เป็นส่วนของซับในไม่มีเนาะ แต่ว่าเวลาที่เราเย็บค่ะ เราก็จะต้องแบนะคะ ตะเข็บทั้งสองฝั่งเลย นี่ค่ะ แบตะเข็บแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม นี่เลยค่ะ พอหลังจากที่อันนะคะ แบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันก็จะเย็บตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นรอยเดิมตรงนี้ไหม เนี่ยค่ะ รอยเดิมนะ เราค่ะจะเดินเส้นตามรอยเดิมเท่านั้น ไล่ลงมาค่ะ พอหลังจากที่เราค่ะเย็บในส่วนของตรงกลางใช่ไหมคะ ประกบกันเสร็จแล้วก็ลองพลิกออกมาดูค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมขอบเอว สวยงามค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมกับของเขาเลย นี่ค่ะ เหมือนเดิม แล้วก็จากนั้นค่ะเรานะคะจะเย็บกดค่ะ ในการแก้ไขทุกๆครั้งนะคะ เราอะค่ะจะดูตามแพทเทิร์นเดิมเป็นหลักอย่างตัวเนี้ย พอหลังจากที่เราเย็บเสร็จใช่ไหมคะ มันจะมีรอยเย็บกดค่ะ เห็นปะกดตะเข็บค่ะ เราก็คือจะต้องทำเหมือนเดิมนะ โดยที่ให้พลิกค่ะฝั่งด้านในแบบนี้นะคะออกมา นี่ค่ะ อันนี้คือด้านในนะคะ ด้านในที่แบบชิดกับตัวเราค่ะ ฝั่งนี้คือด้านนอก ให้เรานะคะจับแบบนี้ เอาด้านในค่ะเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พอหลังจากเย็บเสร็จเราก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะ นี่ค่ะ เรียบร้อย พวกเศษด้ายเดี๋ยวเราค่อยตัดทิ้งทีหลังก็ได้เนาะ โอเค จะได้ไม่เสียเวลานะคะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จากนั้นในส่วนของตัวกางเกงค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าขอบเอวเนี่ยค่ะ มันเล็กลงใช่ไหมคะ ขอบเอวมันเล็กลงแล้ว แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มันยังกว้างอยู่เห็นไหมคะ เพราะเรายังไม่ได้ถูกเก็บนะ เราอะค่ะเก็บแค่ขอบเอวทั้งด้านบนแล้วก็ขอบเอวด้านล่าง ฉะนั้นนะขอบเอวด้านล่างมันเล็กกว่า เราค่ะก็จะต้องเก็บตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัวกางเกงตรงนี้ค่ะ เข้าด้วย ในการเก็บนะคะ จะมีวิธีการเก็บอยู่2แบบ แบบแรกก็คือถ้าเกิดว่ากางเกงตัวนั้นค่ะ ไม่ได้มีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้ เราค่ะสามารถเก็บจากตะเข็บตรงนี้ได้เลย แต่ว่าด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยค่ะ เขามีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้ อันจะเลี่ยงนะคะ จะเลี่ยงจากการเก็บในส่วนของที่เป็นตะเข็บด้านข้างแบบนี้ค่ะ มาเก็บในส่วนที่เป็นตรงนี้นะคะ คือเกล็ดหลังตรงนี้ อันจะเก็บจากตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ วิธีการก็คือจับดูเลยค่ะว่ามันมีความกว้างกว่ากันเนี่ยค่ะ แค่ไหนนะ นี่ค่ะ จับดูแบบนี้เลย ดูว่ากว้างกว่ากันแค่ไหน จับไล่นะคะ จากด้านใน แล้วก็มาดูด้านข้าง ถ้าเกิดว่าแบบนี้ค่ะ อันน่ะเลาะน้อยไปนะ เดี๋ยวอันจะเลาะเพิ่มอีกนิดนึง บางอย่างเราก็ไม่ต้องคำนวณเยอะนะคะ ใช้วิธีการประกบแล้วก็เทียบไซส์แบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะ เนี่ยค่ะ อันก็จับประกบเลย ฝั่งนี้ก็คือประกบเข้าหา ในส่วนของเกล็ดหลังอะค่ะ นี่นะคะ เห็นปะ มันก็จะเหลื่อมล้ำกันประมาณ คือถ้าเกิดว่าวัดจากด้านบนนะคะ ที่เราเก็บเข้าอะก็คืออยู่ที่ 0.7 ใช่ป่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน คือขอบเอวด้านล่างตรงเนี้ย ด้านบนอยู่ที่ 1 นิ้ว ด้านล่างคือ 0.7 ถ้าเกิดว่าเราค่ะจะเก็บไอ้ 0.7 ตรงเนี้ย เก็บข้างล่างเป็น 0.7 ในส่วนของรอยต่อที่เป็นกางเกงไปต่อกับส่วนของขอบเอวอะค่ะ ด้านล่างอะก็ต้องเป็น 0.7 เหมือนกัน เราจะใช้วิธีการวัดก็ได้นะคะ แต่อย่างอันนี้เดี๋ยวอันจะ นี่เลยค่ะ อันก็ใช้ขอบเอวอะค่ะ วัดรอบนะ แล้วก็ได้ออกมาค่ะ ที่อันขีดเอาไว้เนี่ยเห็นไหม เป็นไซส์นี้ การเย็บนะคะ อันก็จะเย็บ slope มาค่ะ เย็บเฉียงแบบนี้นะ เดี๋ยวอันวาดให้ดูก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเดินเส้นนะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกัน ได้มันเป็นสีเดียวกันกับผ้านะคะ นี่เลยเห็นปะ นี่ค่ะ ก็จะเย็บแบบ slope ลงมาแบบนี้นะ ประมาณนี้ ถัดจากขั้นตอนนี้ก็มีเหลือแค่ไม่กี่ขั้นตอนแล้วนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เห็นปะ ขอบเอวมันก็จะวัดแล้วมันรอบได้แล้วค่ะ มันก็จะชนกันได้ละ ต่อจากนั้นค่ะ ขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะคะ ก็จะประกบ ขั้นตอนรองสุดท้าย เรานะคะ ก็จะประกบตัวนี้ค่ะ ตัวที่เป็นขอบเอวตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ มันยังมีช่องว่างอยู่ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ช่องว่างตรงนี้ เห็นไหม เราต้องเย็บตรงนี้ค่ะ ประกบกันก่อนนะ บางช่วงที่อันนะคะพลิกผ้าไปมาใช่ไหมคะ บางคนอาจจะ ดูไม่ทันหรือว่าดูแล้วงงเนาะ อันจะอธิบายเป็นคำพูดไปด้วย เพื่อนๆก็ฟังคำพูดไปด้วยนะคะ ว่าอันนะคะบอกว่าตรงนี้คือด้านไหนนะคะ ตรงจุดไหน ตรงส่วนไหน อันนี้คือส่วนขอบเอวนะคะ ขอบเอวด้านล่างกับตัวกางเกงนะ เราจะเย็บประกบกันแล้ว ในส่วนที่เป็นตะเข็บค่ะ เจอตะเข็บทุกครั้งนะคะ ต้องแบทุกครั้งค่ะ พอหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วมันจะได้ไม่เป็นปมนะคะ แข็งๆ การแบตะเข็บเป็นการล้มตะเข็บค่ะ จากนั้นก็คือเย็บประกบกันเลย อันนี้จะเป็นขั้นตอนรองสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะ หลังจากประกบกันแล้วก็จะได้แบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นปะ นี่เลยก็จะประกบกันได้แล้ว แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะเดินเส้นนะคะ เย็บกดเลย ในการเย็บกดก็คือเอาฝั่งที่เป็นเนี่ยค่ะ เป็นตะเข็บตรงนี้เนาะ ให้ล้มมาด้านบนนะคะ ล้มมาในส่วนที่เป็นขอบเอวด้านบนนะคะ เราจะไม่ล้มไปด้านล่างแบบนี้นะ การทำงานทุกครั้งค่ะ ดูแพทเทิร์นเดิมเป็นหลักนะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะ เอ๊ะ มันจะล้มไปฝั่งไหนแบบนี้ก็ให้ดูก่อนว่าพลิกดูของเก่าเห็นไหมคะ เราไม่เห็นตะเข็บเลย นั่นหมายความว่าเขาอะค่ะ ล้มตะเข็บขึ้นไปด้านบน อันนี้เป็นจุดสังเกตนะ แบบนี้ค่ะ ก็ให้ล้มมาด้านบน แต่ว่าเวลาที่เราจะเย็บอะ เราจะไม่ได้เย็บจากฝั่งด้านในแบบนี้นะคะ เราจะพลิกออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บจากในส่วนของด้านนอกนะคะ เราจะเย็บต่อจากขอบเดิมของเขานะคะ ต่อจากเส้นเดิมเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเห็นปะ ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยากเลย ขั้นตอนก็ง่ายมากๆ อันเชื่อว่าเพื่อนๆน่ะ ถ้าเกิด ตามอันดู ตามดูอันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆดูค่ะ ทีละขั้นทีละตอนที่อันอธิบาย อันเชื่อว่าทุกคนน่ะทำตามได้แน่นอนนะ อย่างตัวเนี้ยก็จะเป็น มันอาจจะดูมีหลายขั้นตอนหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดทำจริงๆค่ะ มันจะยากแค่ในครั้งแรก ตอนที่เรายังดูแพทเทิร์นไม่เป็นนะคะ แต่พอดูไป ดูอันแล้วก็พยายามฝึกทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือจะเก่งนะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอันค่อยไปตัดได้ทีหลังเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ขอบเอวก็จะเล็กลง นะคะ ใส่ก็จะกระชับตัวมากขึ้น ขั้นตอนก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะเพื่อนๆ อีกฝั่งนึงเดี๋ยวอันไม่ขอทำให้ดูเนาะ ถ้าเพื่อนๆจะดูก็คือให้ ย้อนดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ มันก็คือจะทำเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนก็จะมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหลังจากแก้เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ระหว่าง before กับ after ค่ะ